สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ ว่างนะครับ พอดีมียางเก่าอยู่สี่เส้นนะครับ เพิ่งเปลี่ยนออกจากรถ ก็ เก็บไว้เฉยๆ ก็เปล่าประโยชน์นะครับ เรามาทำ กระถางใส่ต้นไม้หรือปลูกผัก สวนครัวไว้กินดีกว่า วิธีการนะครับ เราก็จะ เฉือนบริเวณขอบ ที่เป็นแก้มยางนะครับ ติดกับ สันขอบที่จะเป็นหน้ายาง มันจะทำให้เราง่ายนะครับ เวลาเรากลับ กลับยางเป็นกระถางเนี่ย มันจะทำให้เรากลับง่าย กรีดไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ไม่มีเส้นลวดนะครับ มีแต่เส้นด้าย นอกจากจะต้องออกแรงแล้วนะครับ เรายังจะต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยว ใบมีดนะครับ มันจะพลาดมาบาดเรา ก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่นะครับ มือใหม่นะฮะ มือใหม่ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ได้ส่วนหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ยก แล้วก็จะค่อยๆเฉือน เฉือนเข้าไปนะฮะ เฉือน เฉือนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหมด เราแงะออกนะครับ แงะออกแล้วปาดเฉือนลง มันจะทำให้เร็วขึ้น นะฮะ นี่นะก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ ยางที่ผ่านการตัดขอบ หนึ่งด้าน อันนี้ก็จะไว้ใช้เป็นจานที่รองนะครับ ที่รองกระถางข้างล่าง เราก็พยายามที่จะกลับด้วยมือนะครับ แต่คงเป็นไปได้ยาก หาต้องหาตัวช่วย เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปไว้ที่ เขาเรียกว่าแท่น แท่นกลับยาง อันนี้กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย ก็ลองมาหลายวิธีนะครับ ใช้ ใช้เท้าเหยียบเท้ายัน ทุกอย่างนะครับ ปวดหลังปวดเอว ก็ดูตัวอย่างจากหลายที่นะครับ ก็จะเป็น YouTube บ้าง TikTok บ้าง ก็ลองทำดูนะครับ มันก็ทำให้เรา ทำง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องใช้แรงเยอะเหมือนกัน ค่อยค่อยๆกลับยางนะครับ กลับไปกลับไปเรื่อยๆ ก็ครั้งแรกก็มันก็จะยากๆหน่อย มือใหม่ ก็หยุดพักไปหลายรอบอยู่ฮะ ไม่สำเร็จ พักก่อน พักเอาแรง ยางนี้จะกลับยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นยางที่ หนา เป็นมันหนาแล้วก็ ยังไม่สึก บางคนก็เอาไปทำยางเปอร์เซ็นต์ก็ยังได้นะครับ ก็ใช้ความพยายามอยู่หลายรอบนะครับ แต่ก็ไม่สำเร็จเช่นเดิม มือใหม่ก็อย่างนี้แหละครับ ก็พยายามพลิกนะครับ เสียบ พลิก เกือบไปแล้วนะครับ มือ โดนเหล็ก จุดสำคัญคือเราต้องพับ พับให้ได้นะครับ พับ เนี่ยต้องพับให้ได้ ต้องพับยางให้ได้อย่างนี้นะครับ ถ้าพับได้เนี่ยยังไงก็ได้ เนี่ย สำเร็จแล้วครับ ได้แล้ว เล่นเอาเหงื่อแตกเลย เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็จัดทรงให้มันเป็นสวยงามเป็นทรงกลมนะครับ ให้เป็นรูปทรงกระถาง ก็ก็ต้องออกแรงอีกนิดนึง นะฮะ มันจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว แล้วก็จัดทรงให้มันสวยงาม หรือใช้เท้าเหยียบก็ได้ ตามความสะดวกนะครับ เราก็ได้แล้วครับ กระถางปลูกต้นไม้ ปลูกผัก เดี๋ยวเราไปปลูกผักกัน